ผม อันนี้นะครับเป็นเขียงนะฮะ ปกติแล้วนะครับ ซื้อมาปุ๊บมันจะมามีแบบอีนะครับ อันนี้ละไว้ มันก็เลยเป็นหอยบะนะครับ อันนี้ก็แหมอันนะฮะ มันบะนะครับ ความจริงอันนี้จะ บะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกนะครับ เขียงไม้โจกเนาะ ตอนเนี้ยมันมีหอยบะตรงนี้นะครับ วันนั้น ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ตรงเนี้ยที่หันเนี่ยนะครับ มันมาพีเลยครับ มันอ้าพี หลายจุดเลยครับ นี่ฮะ นี่เห็นนะครับ อันนี้ผมลองเอาเกลือนะครับ แช่น้ำนะครับ แช่ไปเนี่ย หนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เออ มันติดหมดครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาเขียงเก่าเนี่ย ว่ามันจะเข้าแหมได้อยู่ก่อน ผมจะแกะจะแจ้แหม แหมหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันจะเข้ากันครับ แต่ไอตัวเนี้ยผมลืมถ่ายตั้งแต่แรก มันเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เขียงไม้โจกนะครับ เบอร์สิบหกนะครับ เอาไว้ลาบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะได้มาอัปเดตเนาะ หลังจากที่ไอตัวเนี้ย ถ้ามันติด ถ้ามันติดเดี๋ยวผมจะเอามาลงอัปเดตใหม่นะครับ เนี่ยมันราคาแหมน้อยเดียว อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้แต่แล้วอ่านะครับ เหลือน้อยเดียวครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาเหล็กฮัด เหล็กฮัดแหวดนี่ใหม่ครับ มาเรามาดูกัน อันนี้ผมใส่เกลือไปห้าถุงนะครับ อันนี้น้ำที่สองแล้วนะครับ ก่อนนั้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมมาถ่ายมาลุ้นนะครับ อันนี้จุบที่สองละ ผมจะแจ้แหมหนึ่งอาทิตย์เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะลงอัปเดตนะครับผม ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube น้องชาแนลด้วยนะครับผม ครับ